วันนี้เราจะไปอ่ามธท่าพระจันทร์เอ้ย
เฮ้ย
มธรังสิต
เฮ้ย
ถูกแล้วไอ้สัส
โอ้มึงไม่ลำปางก่อนวะ
ก็สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับ
ครับผม
วันนี้พบผมครับ แล้วแต่รมณ์ อี พี แรก ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะรักผัว
มาอยู่กันที่มอทอ
เออ
เรามาทำไมครับแปน
ก็สถานการณ์โควิดนะครับ กักตัวไม่มีอะไรทำ คนไทยครึ่งค่อนประเทศครับ ค้นพบตัวเอง ครึ่งหนึ่งไปเป็นเชฟ อีกครึ่งหนึ่งไปเป็น beauty blogger ครับผม
ครับ แล้วพวกเราเป็นอะไร
พวกเราเป็น
แล้วแต่รมณ์ครับ เราอยากเป็นอะไรก็เป็นตอนนี้นะครับ
เออ
ตอนนี้ผมเป็นคนขับรถให้พี่แป้งนะครับ
เออ เออ วันนี้เรามีคนขับรถมาขับให้ครับ คนขับรถส่วนตัว
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่มธรังสิตนะครับ
เรามากันทำไมครับพี่แป้งมอทอ
อ๋อ ก็วันนี้นะมีภารกิจสองอย่างครับ คือหนึ่งคือมาเอาพาสปอร์ตของผมครับ เพราะว่าผมต้องเอาพาสปอร์ตไปกรอกเอกสาร อ่า ส่งตัวไปไปเรียนญี่ปุ่นนะครับผม
ไปเรียนเหรอครับ
ก็ถ้า ใช่
อ่า
ใช่ ก็ถ้าไม่ผิดแผนหรืออะไรนะครับ ก็ตุลานี้ผมก็ไม่อยู่ไทยแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยู่บนโลกก็ด้วย
ไปอยู่ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่
<laughs> อ๋อ
ก็ก็คือหนึ่งคือมาพาสปอร์ต สองครับ ก็คือไปปริ้นใบคะแนนให้ส้มครับ ก็
ส้มนี้ใครครับ
ส้มก็ต้องใช้แค่ใบคะแนนเหมือนกันครับ ในการยื่นไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับ
ไม่ครับส้มนี้ใครครับ
ก็เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน อ่า ก็ถึงแล้วนะครับหอของผม เรามีคนมาช่วยยกของหนึ่งคน
ครับ
เอาจริงๆก็คือไม่ได้แค่พาสปอร์ตแล้ว ผมจะกะว่าจะมาเอาพวกเสื้อผ้าหนังสือเรียนนะครับ
แกย้ายออกจากมอทอแล้วครับ
ไม่ เออ ยังไม่ได้ check out ออกเลย แต่แบบก็ไม่อยาก check out เพราะว่าเผื่อไม่ได้ไปไง
อ๋อเหรอ
ญี่ปุ่น เออ ถ้าไม่ได้ไปมันก็ต้องมาอยู่หอนี้อยู่ดี ถ้า check out มันไม่รู้มันต่อได้หรอ
ไม่รู้ว่าต้องรอดูไปก่อน สถานการณ์แบบนี้มันจะได้อยู่หรือเปล่า
ไม่ถึงจะได้ไปญี่ปุ่นหรือเปล่า
เออได้ไปเยี่ยมหอมึงนะ
ใช่ใช่
วันนี้ผมมาเยี่ยมชมของพี่แปน
อันนี้หอผมเอง ก็ผมสร้างตึกนี้เมื่อตอนปี
มึงสร้างเลยเหรอ่ะโอ้โหรวย
เล่นไพ่ไว้เล่นไพ่ไว้
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหนที่นอนมึงเนี่ย
เมย์มันกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยถ่ายอะไรห้องใครวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยบุกรุกส่วนตัวชิบ
กู
วันนี้
หาย
กูบอก
เราอยู่
เว้ย
ไง
ที่หอ
ไอ้เหี้ย
หอใครวะเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
มันมืดไม่มองไม่เห็นเว้ย
พี่เมฆครับพี่เมฆเรียกผมว่าพี่เมฆ
คุณเป็นทูตอะไรนะครับ
ทูตอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พี่เมฆมีอะ
เย็ดเค มึงไม่ควรเป็นมึงน่าเป็นขี้ทูตมากเลยเพื่อน
พี่เมฆจะฝากไอจีฝากอะไรไว้ไหมครับ
แน่นอนครับช่องทางการติดต่อของเมฆคือ ไอ จี สุรเชษฐ์นะครับผม
ไอ้
เกินนี้อันนี้อ่านอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่
อัดอยู่
เอ้ย
นี่
คือของคุณ
นี่การขนของของพี่แปนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เป็นหัวลัง
เมย์หลับอยู่
โอ้เจ
ไปได้ข่าวไงมาช่วยยกนี่
อะไรผิดคนแล้วกูเดินเล่น
แปมึงดูตู้เย็นหอพวกมึงดิ กูดูแต่ละตู้แม่งเละชิบหาย
ธรรมดาชิวเฮีย ไม่ต้องยกอะไรแล้วนะถือเนี่ย
อืมสงสาร
อ่ะอันนี้ด้วยอ่ะ
เผารูปทิ้งได้ว่าเหี้ยหมันไส้
แล้วกูถือนี่เอง เปิดฟ้าไว้นะกล้องกัน
กดทรหดอ่ะ อ๋ออุ้ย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 
เมื่อกี้เป็นการแสดงจริงนะครับ
อันนี้ อันนี้การแสดงไหม
นี่การแสดง ก็ตอนแรกว่าจะไม่เอาอะไรกลับมาไปไปมากูเอากลับให้หมดเลยดีกว่า ก็ยังไม่หมดหรอกยังเหลือพวกหนังสือการ์ตูนเหลืออะไรพวกนี้เลย
มาอีกรอบปะเนี่ย
พอละ
ไม่ขึ้นไปอีกรอบ
พอกับมึงเลยสั่งไปไปที่อื่นไป
พอพอเออ
โอ้
เออ
แล้วไม่ออกจากหอนี้เหรอ
ยังไม่ออกครับเพราะก็อย่างที่บอกเผื่อไว้ก่อนเผื่อไม่ได้ไปญี่ปุ่นไง
อ๋อ หนักไหมครับ
หนัก
พูดถึงเรื่องนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำดีครับทำต่อไป
สมองมึงไง
สัตว์
พูดถึงอะไรไหม
โอลิมปิกกูจบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไม
ว่าจะหาตังค์จากโอลิมปิก
มันเลื่อนไง โอลิมปิกที่จัดที่ญี่ปุ่นอะ
เออวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออสรุปมึงได้ไปเนี่ย
ได้ข่าวลิเวอร์พูลโมฆะเหรอ
ได้ไป เฮ้ยใจเย็นคุณอย่าเพิ่งเอะอะไอ้เหี้ย
โมฆะนี่มาเนี่ย โมอะไรนะ
โมอะไรไม่มีมันต้องแข่งกันจบอันอันนี้คิดตามหลักเลยนะเว้ยไหนจะเรื่องแบบเงินทุนคือมันต้องแข่งกันจบ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
โอ้ไอ้บ้าฤดูกาลนี้โมฆะอะไร
ลิเวอร์พูลมีอะไรบ้างนะมี
หืม
มานี่นะ
เออมานี่มี
มีน้องเน่มีเฟอร์นินโน่นะ
เอาจริงแม่งอนาถเกินไอ้เหี้ย
มีมีอะไรมามาเน่
มาเล่นฟิมิโนเซ่ละ
เฟอร์นินโญ่
ครับผมกันเรื่องกันเรื่อง
แล้วก็ อีกคนนึงอะไรนะ
ใคร
อีกคนนึง
สละ
ซาร่านะครับแล้วมีมีมีอีกโมนึง
โมแหละ
โมคะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนพูดแทงใจดำ
โอ้จะได้แชมป์อยู่แล้วคือโมคะ
แต่จริงมันไม่โมฆะหรอมั้ง
มันโมฆะไม่ได้เว้ยมัน
แข่งมาแล้วอ่ะ
ไอ้นี่มันเสียหมดเลยนะเว้ยแบบรายรับอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องหาทีมไปเตะยูฟ่าหาทีมเคลื่อนชั้นตกชั้นนี่
อืม
เออแล้วมึงบอกอะไรจะได้ไป โอลิมปิกญี่ปุ่นไปทำอะไร
ไปทำอะไรไอ้เหี้ยไปเดินเล่นไอ้เหี้ย ไปเดินโง่ๆว่าไอ้สัสไป
เอามึงจะไปทำอะไร
ไปดูงานไง
เอ้าใช่อ่ะเขาให้มึงไปเหรอ
ไม่ให้กูไปเหี้ยกูเสลยไปเอง
ต้นตีนจริงเลย
อยากไปก็ไป
เอออยากไปก็ไปเหี้ย
แล้วมาดูพิธีกรเนี่ยหนักไหมครับ หนัก
มึงไอ้เหี้ยถือควยอะไรมั่งไอ้สัตว์เอ้ย
นี่กูก็ถือเยอะแล้วเนี่ย
เชี่ยตากล้องมันถือ
เออ
โอ้โห
ถือรองเท้าสองคู่เลยครับ
ส้นตีนสัตว์
ไอ้กูถือกล้องเลยนะเว้ย
ดูขนาดตัวกูด้วย
ไอ้เอากูเห็นกูเห็นที่นอนมึงแล้วสงสารชิบหายเลย
เชี่ยห้องแม่ง
แม่ง
ห้องแม่งดูเป็นผู้เป็นองค์กรมากกว่าห้องพวกกูพวกกูโคตรอับอาย
ไอ้เหี้ยที่นอนอย่างสูง
เอามึงก็ดูอยู่สนุกดี
ไอ้เหี้ยนี่โคตรเตี้ย
สี่สี่สี่ศูนย์ห้าอับอายเหี้ย
อันนี้ก็พบกับอ่าปัก ปักกูรูเม่ครับผมวันนี้จะมารีวิวอาหารมอทอครับผม
มื้อแรกที่ผมกินที่มอทอนะ นี่กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาว
น่ากินไหมครับ
กินคำแรก
อร่อย
ยัง
อ๋อโอเคครับ
อื้อหือ
อร่อยเหรอครับคุณปั๊ก
เหนียวค่ะหมูกรอบที่
ข้าวเหนียว
หมูกรอบเหนียวจัด
อืม จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
แม่งไม่หมูกรอบ
ก็ตอนนี้กำลังอ่ารอส้มแจ้งรหัสบัตรกับแจ้งรหัสบัตรมาเพื่อที่จะอ่ะปริ้นใบคะแนนให้ส้มนะครับ ก็เลยมานั่งกินข้าวรอครับผม เชิญครับ
มันก็ไม่ได้
ครับสำหรับวันนี้ ก็เสร็จสิ้นแล้วกับใบเขต ที่ต้องมาปริ้นให้ส้มนะครับ
นานมาก
สละนานมาก ปัญหาเยอะจริง แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าผ่านมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ อ่า แล้วแต่รมณ์วันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับ ส่วนคลิปต่อไปจะมาเมื่อไหร่นั้น ก็ยังไม่รู้เป็นอะไรจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่านี่คือรายการครับ แล้วแต่รมณ์นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวฝาก ฝากกดไลค์และ Subscribe
เดี๋ยว ครับครับครับ
ด้วยนะครับ
ช่องแล้วแต่รมณ์นะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปปั๊มวิวให้เหี้ย
ช่องแล้วแต่รมณ์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากบอกเพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวกูไปเข้ากด dislike แม่งให้หมดเลยเหี้ย
เอ้ยเกิน
บ๊ายบายครับครับ
ครับ